หลังจากที่หายหน้าหายตากันไปโดนค่ะพี่น้องนะคะ บ่ได้ลงคลิปตั้งว่า 2 มื้อนะคะ มื้อนี้ก็พอว่างๆ และมีเวลามาตัดคลิปให้พี่น้องได้ชมนำกันค่ะพี่น้องนะคะ ที่หายหน้าหายตาไปบ่ได้ไปไสค่ะ นี่นะคะ งานที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ก็คือการประดิษฐ์ประดอยตุงอีสานค่ะพี่น้อง หรือว่าตุงประดับนะคะพี่น้องนะคะ เป็นตุงใบโพธิ์ ซึ่งแม่น้องมะนาวจะทำไปถวาย ณ วัดวัดหนึ่งนะคะ แต่ว่าบ่แม่นวัดบ้านที่แม่น้องมะนาวอาศัยอยู่เลยค่ะพี่น้องนะคะ อาจจะเป็นวัดที่เป็นหมู่บ้านใกล้เคียงกันค่ะพี่น้องนะคะ ก็จะมีจิตใจใสศรัทธานะคะพี่น้องนะคะ ทำไปบริจาคโฮมบุญโฮมกุศลไปนำเพิ่นค่ะ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่พ่อเพิ่นกลับมาจากสวนยางค่ะพี่น้องนะคะ กลับมาฮอดแล้วก็มานั่งหยอกอีมากกี้นะคะ มื้อนี้หลังจากที่เพิ่นมาจากสวนยางค่ะพี่น้องนะคะ แม่น้องมะนาวก็แวะให้ไปเติมแก๊สค่ะพี่น้อง หลังจากที่ใส่อันเตาฟืนเตาถ่านโดนแล้วค่ะพี่น้องนะคะ ก็เลยพอได้มีเวลานะคะ เติมแก๊ส บอกว่าซื้อตำป่ามานำเด้อ เดี๋ยวจะทอดแมงจีซอนกินนำนะคะ ตำป่าเพิ่นก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บค่ะพี่น้อง ช่วง 2-3 มื้อนี้แม่น้องมะนาวก็ใช้เวลาเฮ็ดตุงนะคะพี่น้องนะคะ เพราะว่าแม่น้องมะนาวส่วนมากแล้วจะเฮ็ดผู้เดียวนะคะ อาจจะมีคนสองคนนะคะพี่น้องมาซอยประกอบแน่นะคะ แต่ส่วนการถักการทอต่างๆนะคะ เป็นสิ่งที่แม่น้องมะนาวทำผู้เดียวค่ะพี่น้อง เพราะว่าแม่น้องมะนาวมีศรัทธานะคะพี่น้อง คิดอยากทำนะคะ ว่าจะไปบอกเพิ่นมาทำซอยก็คือมันมีความเกรงใจค่ะพี่น้อง แม่น้องมะนาวก็เลยเฮ็ดผู้เดียวไปโลดนะคะ ก็เพิ่นก็ซอยอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ บ้านใกล้ๆเพิ่นก็มานั่งเล่นนำ เพิ่นก็มาซอยอยู่ ก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นด้ายที่เฮาเหลือจากการเฮ็ดบุญในช่วงก่อนๆหน้านี้แล้วนะคะพี่น้อง หลังจากที่กินข้าวกินน้ำ กินตำป่านะคะพี่น้อง แซ่บๆตำป่าค่ะพี่น้อง ก็จะมานั่งเฮ็ดใต้กกบักม่วง หรือว่าใต้เถียงนาน้อยตรงนี้แหละค่ะพี่น้องนะคะ ซึ่งเป็นที่ที่มันเย็นค่ะพี่น้องนะคะ นั่งเล่นยามกลางเว็นนี่มันจะเย็นค่ะพี่น้องนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ของบ้านใกล้ หรือว่าเป็นของเพื่อนบ้านนั่นเองค่ะพี่น้อง ตุงที่แม่น้องมะนาวเฮ็ดอยู่ในขณะนี้ที่พี่น้องได้เห็นก็คือตุงใบโพธิ์ค่ะพี่น้องนะคะ อาจจะเป็นลวดลายนะคะ ฉูดฉาดแหน่จักหน่อยนะคะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นด้ายที่เฮาเหลือจากการเฮ็ดอันตุงอีสาน หรือว่าตุงใบโพธิ์นะคะ ก่อนๆหน้านี้ที่เฮาเฮ็ดไปอันถวายวัดนั่นถวายวัดนี้ค่ะพี่น้องนะคะ พอดีนะคะ ด้ายที่เฮาเฮ็ดตุงมันเหลือนะคะ แม่น้องมะนาวก็เลยคิดอยากเฮ็ดไปถวายวัดวัดหนึ่งนะคะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะพี่น้อง ซึ่งเพิ่นมีงานบุญเกี่ยวกับการฉลองสมโภชพระอิหยังดอกค่ะพี่น้องนะคะ แม่น้องมะนาวก็จำชื่อบ่ได้ค่ะพี่น้องนะคะ ตุงที่แม่น้องมะนาวเฮ็ดอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นตุงใบโพธิ์นะคะ แม่น้องมะนาวจะเฮ็ดเป็นอันน้อยๆ อันสิ้นๆแบบนี้เลยค่ะพี่น้องนะคะ เพื่อให้ไทบ้านเพิ่นนะคะพี่น้องที่เพิ่นใสศรัทธานะคะ หลังจากที่เสร็จพิธีแล้วนะคะ เพิ่นก็จะมีการสวดพุทธาภิเษกต่างๆค่ะพี่น้องนะคะ ตุงตัวนี้ก็จะถูกสวดนะคะ เพื่อเป็นสิ่ง เป็นอันวัตถุมงคลเนาะค่ะเนาะนะคะ เพื่อที่จะไปให้ เพื่อให้พี่น้องของเฮานะคะ ที่ต้องการนะคะ วัตถุตัวนี้นะคะ แต่ว่าแม่น้องมะนาวบ่ทันได้ประกอบแล้วเด้อค่ะเด้อนะคะ อันนี้เป็นอีกตัวอย่างที่เฮ็ดบ่ทันได้แล้วนะคะ มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พี่น้องตกมาแลงๆค่ะพี่น้องนะคะ น้าก็โทรมาเอิ้นมากินหมูกระทะค่ะพี่น้องนะคะ ซึ่งเป็นงานวันเกิดของหลานสาวค่ะพี่น้องนะคะ แม่น้องมะนาวก็พาลูกๆ พาน้องมะนาว พาน้องแตงโมมากินหมูกระทะนำกันค่ะพี่น้องนะคะ นี่ก็ฮอดเวลาเป่าเค้กนะคะ ขอให้เจ้าของวันเกิดอยู่ดีมีแฮง ร่ำๆรวยๆ คลิปนี้ก็จะลาไปส่ำนี้นะคะ พี่น้อง เดี๋ยวจะมาประกอบตุงให้พี่น้องได้เบิ่งว่ามันจะสวยงามแบบใดมื้อนี้ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ